ป้าหนีแม่ลูก แม่ไม่ให้เข้าห้องนี้เด็ดขาด ห้องพี่ต่ายไม่ได้ลูก ปล่อยวิ่งค่ะ ไม่ใช่แม่อ้อมไม่ปล่อยวิ่ง ก็จะปล่อยวิ่งจนกว่าเขาจะแบบหอบลิ้นห้อยอย่างเงี้ยก็ถึงจะเอากลับออกไป อ่า ห้ามเกี่ยวตะกร้าเด็ดขาดนะแถวๆนั้นน่ะ เข้าใจไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาชอบขึ้นข้างบนกัน อืม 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 ไอตัวแสบค่ะ ตัวแสบ อืม อืม เห็นไหมคะ ขึ้นไปแล้วค่ะ หลังจากที่น้องกลับไปนะคะ ไม่มีเสียงขู่แม้แต่แอะเดียวก็ไม่มี ไม่มีแม้แต่ แอะหนึ่งก็ไม่มี เงียบมากเลยแบบ คือไอ้สี่ตัวนี้มันไม่ยอมให้แม่อ้อมมีน้องหรือว่ามีใครเข้ามาในบ้านแน่นอนแม่อ้อมบอกได้เลย ไม่สามารถค่ะ ดีแล้วแหละ <laughs> ทำไมรู้ไหม คือแม่อ้อมจะได้ไม่ต้องเหนื่อย หมายถึงว่าแม่อ้อมจะได้ไม่ต้องเหนื่อยว่ามีแมวเยอะ เพราะว่าจริงๆอ่ะก็คือแม่อ้อมอยากสิ้นสุดอยู่แค่นี้นะคะ คือเพราะว่า เราเองก็อายุเยอะแล้ว แล้วก็งานการก็ยังไม่รู้ว่ามันจะแน่นอนหรือเปล่า นะคะ ค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างมันก็ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าน้องต่ายอะลดลงแล้ว ก็คือน้องต่ายเนี่ยเขาอายุไม่ค่อยยืนหรอก เพราะว่าเขาเต็มที่ก็สิบปีก็ซึ่งน้อยมาก แต่ตอนนี้ก็มีหมูหวานตัวเดียวค่ะที่เก้าขวบ นอกนั้นก็ประมาณแฟนต้านี่ก็หกขวบกว่าจะเจ็ดขวบแล้วนะคะ แล้วก็ ไล่ๆลงมาลาเต้ก็ประมาณหกขวบ หกขวบเหมือนกัน ลาเต้เพิ่งจะหก หกขวบเดือน เอ่อ กันยา คือโดยปกติที่ก็อยู่ด้วยกันเองพี่น้องเนี่ย ก็จะไม่มีไม่เคยทะเลาะกันเลยนะคะ ทะเลาะกันเขาจะทะเลาะกันช่วงที่ว่า เออเขาติดสัตว์แค่นั้นหลังจากนั้นมาก็หาย ก็หายแล้วก็ไม่มีอีกเลย เขาก็จะอยู่กันแบบเนี่ย เขาจะชินกันที่อยู่กันสี่ตัวมากกว่า บางท่านสงสัยแม่อ้อมปล่อยวิ่งไหมปล่อยค่ะ <laughs> กลิ่นตัวเองนะกลิ่นใครที่ไหนแล้วนี่ หลังเป็นสันเลย หมอก หลังเป็นสันเลย คือหลังเป็นสันนี่คือมีอาการว่าเฮ้ยมันมีอะไรแปลกๆ ก็คือหลังจะเป็นสัน มันก็แบบว่ามันมีอาการตื่นเต้น หรือว่ามีอาการกลัว หรือว่ามีอาการแปลกๆอย่างเงี้ย ขนลงขนขนหลังก็จะขึ้น มันขนกลิ่นตัวเองนะไม่ได้กลิ่นใครเลยนะ เออ เนี่ยลงไปทำไมล่ะมันไม่ใช่ที่อึเด้อลงมา ฟ้ามันไม่ใช่ที่อึนะลูกมันไม่มีทรายลูกเดี๋ยวเผลอไปอึใส่ไปได้ลูกมันไม่มีทรายค่ะแม่ความไปก่อนค่ะมันไม่มีทรายนะคะ มันไม่มีทรายนะคะลูกมันไม่มีทราย อย่าไปยุ่งกับมัน มันไม่ <laughs> มันไม่มีทรายไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยนะแม่จะตั้งไว้ตะแคงตะแคงนะ เออ เดี๋ยวถ้ามันตุ๊บตับลงมาแล้วก็ ขี้สงสัยค่ะจะต้องไปดมได้กลิ่นก็กลิ่นตัวเองไม่ใช่กลิ่นใครหรอก เอาสิ หลังเป็นสันเลยหมอก ไอ้ลุงก็เป็นนะ แต่พี่เมฆไม่เป็น น่ะไม่มีปัญหา มันไม่เอาใครจริงๆ อยู่ชวนกันซนนี่ค่ะชวนกันซน ดูดู ดู ไม่ต้องยุ่งของจานของพี่ต่ายเลยพี่หมอก จานพี่ต่ายไม่ต้องยุ่งเลยพี่หมอกจานพี่ต่ายเขาพี่หมอกไม่ต้องยุ่งแม่บอกพี่หมอกไม่ต้องยุ่งฮะ อืม อืม พี่หมอก เรื่องหล่อเลยยกให้เขาละค่ะหล่อที่หนึ่งเลยโอ้โห หล่อจริงๆไม่ต้องยุ่งเลยไม่ต้องขึ้นไปบนชั้นของแม่อันนั้นของแม่เออ ไม่รู้ไปมุดอะไรแถวๆนั้นน่ะ <laughs> ตัวยืดตัวยาว ท่อมันอันเนี้ยซื้อให้กระต่ายมันก็เลยสั้นอีกอันนึงคุณเอกสิทธิ์ให้ไม่อ้อมมาแต่ไม่ได้ใช้ยังเอาเก็บไว้อยู่เพราะว่าให้มันพังเป็นอันๆไปอะค่ะ ฟ้าสงสัยค่ะไม่อ้อเปิดทีวี <laughs> พี่เมธสงสัยค่ะ <laughs>
มึงรู้ไหม ของโบราณพวกเนี้ย
ฟ้า
ค่ามันมากกว่าเงินเดือนมึงทั้งปีเลยมึงรู้ไหมมึงมีปัญญาใช้เขาไหมกูถามว่ามึงมีปัญญาใช้เขาไหมเออมันแค่ไหน ไป ไปเก็บให้เรียบร้อยเก็บให้เรียบร้อย